เรียนเตรียมหรือไม่ก็โรงเรียนหลวงนะคะ
ทำไมอ่ะโรงเรียนนี้ก็ออกจะสง่ามีชื่อเสียงไม่ชอบหรือไง
ฝนเบื่ออยู่ประจำอะค่ะแม่โรงเรียนที่ฝนว่าเนี่ยนะวิชาก็สอนดีกว่าค่าเรียนก็ถูกแถมมันได้เจอคนนอกโลกกับเขามั่งอะ
อ๋อแล้วโรงเรียนนี้มีแต่คนในโลกหรือยังไงฮะ ไม่ได้หรอกไปเรียนที่อื่นโรงเรียนอื่นมันจะมาเทียบโรงเรียนนี้ได้ยังไงกันฮะ
ก็แม่ละติดชื่อลูกครูกอยกับลูกครูชะอ้อนน่ะเขาจะได้เป็นด็อกเตอร์กันอยู่ละเขาเคยเรียนโรงเรียนพวกนี้ซะที่ไหนกันล่ะคะ
แล้วไอ้โรงเรียนธรรมดาจะอยู่ยังไงเราอะฮะจะไปอาศัยป้าลีเขาอยู่ได้ยังไงเขายิวจะตายไป
ก็แม่ก็ซื้อบ้านที่กรุงเทพสิคะ พี่คิมกับพี่ฝ้ายอ่ะ
อ๋อขึ้นรถสิมายืนหูผึ่งอยู่นั่นน่ะไอ้ทำ
พี่เหมช่วยพูดหน่อยสิ
โอ้ยให้พี่เข็นครกขึ้นหลังคารถคันนี้นะพี่ว่ายังง่ายสักกว่า
เหรอ ลองสิก็ลองดูสิ ขึ้นรถ
แม่ไอ้เจ้าหลานลีน่านี่มันน่ารักจริงๆเออดูมันถ่ายรูปเขาสิเออ เฮ้ยนี่ใครอยากรู้รูปหลานลีน่าบ้างอ้าว
ขอเห็นดูก่อนขอเห็นดูก่อนครับ
นี่อ่าอย่าแย่งกันเดี๋ยวลูกขาดหมดลูกเออใจเย็นๆใจเย็น
แม่คะพี่คิมก็ส่งรูปลีน่ามาน่ะ
ไอ้ทำ
ดูเสื้อดิดูเสื้อดิ เป็นสายแบบมีการ์ตูนด้วย งั้นไม่เอาอุ้มมาเอา
แต่รูปนี้ชัดกว่า
อืม
ตายน่ารักจังเลยอ่ะ เนี่ยแม่ดูสิคะ หน้าเหมือนแม่เดะเลย
ไปดูอะเกลียดนางแม่มัน มันทำยังกับมันกุมชีวิตเจ้าคิมไว้ทั้งชีวิตอย่างนั้นอะ
แม่ แม่ นี่แม่ดูรูปนี่สิ เห็นไหมแม่นี่ไม่เห็นหน้าแม่มาแล้วนี่แม่ดูสิ ไอ้คิมมันก็เคยเป็นเด็กเล็กๆเหมือนอย่างนี้เหมือนกันนะแม่นะ แม่ ถ้าเกิดแม่ไม่ยอมรับเด็กตอนนี้ยังไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันยังเด็กอยู่แล้วมันก็อยู่ไกลมันยังไม่กลับมาแต่ถ้าเกิดมันโตขึ้นมาแล้วนะแล้วมันกลับมาที่เนี่ยนะแม่นะ
มันเป็นความผิดของใคร
นั่นสิของใคร
ก็ของใครเล่า
ของ
ขอตังค์ไปขยายรูปนีน่าหน่อยครับ
ไม่
เอาไปเลยเอาไปเลยขยายเท่าไหร่ขยายไปเลยจะอุ้ยเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเอานี่นี่ไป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 นี่พ่อให้ขยายมาให้หมดทุกใบเลยไปใหญ่ๆเลยนะลูกนะ
นี่ แล้วก็บอกที่ร้านเขาด้วยนะให้หาอะไรปิดหน้านางแม่มันเอาไว้ด้วย
เออยังดียังมีหน้าหลานมันอยู่
ฉันอยากจะรู้นะ ใครฮะพ่อใครใครที่ทำให้คิมต้องลำบากนางนี่ใช่ไหมล่ะ
ไอ้คิมมันเหรอลำบากมันสบายจะตายไปดอกแต่เอ้ยมันจะทำอะไรมันไม่เคยต้องทำสักอย่างหนึ่งมันอยากจะพาผู้หญิงไปจดทะเบียนแล้วก็ข้ามหัวพ่อแม่มันด็อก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 มันไปมันอยากจะใช้เงินเปลืองเท่าไหร่มันไม่เคยคิดว่าพ่อแม่มันจะลำบากเท่าไหร่มันอยากจะใช้มันใช้มันดุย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 ไปเลยพ่อไม่เคยค้านสักคำหนึ่งแต่สำหรับเรื่องลูกเรื่องเด็กคนนี้ถ้าแม่ไม่ยอมรับพ่อค้าน
เรื่องจดทะเบียนเนี่ยนะ เป็นเพราะว่านางฝ้ายคำเนี่ยมันหลอกให้ลูกคิมหลงต่างหาก
ก็แสดงว่าไอ้คิมมัน มันโตแต่ตัวใช่ไหมแต่ใจเนี่ยมันเหมือนกับเด็กอมมือต้องให้เขาหลอกได้สิวะเครือ
เอ๊ะก็ของพันอย่างเงี้ยนางนั่นมันเชี่ยวชาญกว่านี่หว่าแล้วก็เรื่องเงินเนี่ยถ้านางนั่นเนี่ยมันไม่
เออนึกเลยว่านางฝ้ายคำมันนั่งกินนอนกินอ้าวนี่อ่านจดหมายคิมมันดูอ่านซะ ถ้าสะกดไม่ถูกแล้วก็รอไอ้ไอ้ฝนมันมาไก่เหมันช่วยอ่านให้ฟัง
ฉันไม่เชื่อหรอกเนี่ยไม่เชื่อ
อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อก็ถามมันให้รู้เรื่องกันเลยเจ้ มาถามมาถามไหม
ถามแน่ฉันถามแน่แน่
Kim's apartment.
นี่ หล่อนทำงานอะไรกันแน่ไม่ทราบยะ
ห้องสมุดค่ะ ทำตั้งแต่มาถึงแล้วล่ะค่ะ
ขอพูดกับลูกคิมหน่อย
สักครู่นะคะ
มันโกหก
คิม โทรศัพท์ อืม
เข้ามา
อืม คุณแม่ค่ะ
ฮัลโหลคิมครับ
คิมคิมเหรอลูกนี่นางนั่นมันทำงานด้วยเหรอลูก
ก็เขียนไปบอกแม่แล้วไงฮะ
ไม่แม่อยากจะฟังจากปากของลูกนะจ๊ะ
ทำฮะฝ้ายคำก็ทำงานมาตลอดเลย ช่วยคิมได้เยอะนะฮะ
แล้วแล้วเงินที่แม่ส่งไปให้ลูกเหรอจ๊ะ
ได้หมดแล้วฮะแม่ เดี๋ยวแม่จะส่งมาอีกให้เป็นค่านมของหลานนะฮะ
แม่จะส่งไปให้ลูกใช้คนเดียวนะลูกนะ แค่นั้นนะจ๊ะ
เป็นไง
จะให้เป็นไง ยิ่งฟังก็ยิ่งทุเรศนะสิ ลูกคิมหรือแสนจะดีอุตส่าห์บอกว่ามันช่วยเหลือเนี่ยตอนมันไปตามลูกคิมมารับโทรศัพท์มันต้องสอนให้ลูกคิมโกหกแม่แน่ๆเลย
กูละเบื่อ
เบื่อมากไหม
แม่คะเมื่อกี้นะฝนเจอครูชะอ้อนด้วยเขาบอกพี่วลินจะจบแล้วนะอีกไม่กี่เดือนเอง
จะจบได้ยังไงกัน พี่คิมยังเหลืออยู่อีกตั้งเป็นปีๆอ่ะ
ก็ใช่อะสิมัวแต่เอาเวลาไปผลาญเงินจนไม่มีเวลาเรียนนะสิ
พูดทุเรศอีกแล้วนะพ่อเจ้าวลินมันอาจจะเอาเงินซื้อปริญญาก็ได้
โอ้แม่ฮะปริญญาเอกนี่เขาซื้อกันได้ที่ไหนแล้วครับเขาต้องเรียนกันจนหัวผุทั้งนั้นนะแม่
นั่นไงแล้วเห็นไหมล่ะลูกพี่คิมของเราเนี่ยนะจะต้องดิ้นรนรอบตัวนะกว่าจะได้มารู้ไหมลูกเก่งจริงๆเลยพ่อคิม
อะไรของแม่เขาไม่รู้พ่อ
พ่อ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ
ฉันว่าเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆ
อืมเดี๋ยวพ่อนี่ นี่ ฟังนะ เราเนี่ยเคยทุ่มเทมามากขนาดเป็นล้านๆเพื่อให้งานสำเร็จเราก็เคยใช่ไหม
แม่ทุ่มพ่อไม่ได้ทุ่ม
อืมฟังให้ตลอดก่อนสิอย่าเพิ่งค้านได้ไหมล่ะ
เออเออ
คราวนี้นะ ฉันจะทุ่มสองแสน แสนหนึ่งนะ ฉันก็จะจ้างนางฝ้าย ให้มันเลิกกับลูกคิมนะสิ
เฮ้ย
ไม่ต้องมาเฮ้ยแฮ้อะไรหรอกนางเนี่ยนะมันเป็นคนหวือหวามันเห็นเงินแสนหนึ่งมันก็กระโจนเข้าใส่ละที่มันยอมแต่งงานจดทะเบียนกับลูกคิมเงียบๆเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันอยากจะอู้ฟู่อูมฟูมเหรอ
อ่ะ แล้วอีกแสนล่ะ
อีกแสนหนึ่ง ก็ซื้อรีน่าไง
อ้าว
ฉันจะเลี้ยงรีน่าเอง ลูกคิมเรายังเลี้ยงมาจนได้ดิบได้ดีรีน่าก็เหมือนกัน คืนอยู่กับนางแม่มันน่ะเหรอเด็กต้องเสียคนแน่ๆเลย เดี๋ยวสิแล้วพ่อเห็นว่ายังไงอะ
ไม่ว่าไงอะ ไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องไร้สาระ
เดี๋ยวก่อนฉันเอาจริงนะช่วยกันปรึกษาหน่อยสิช่วยกันคิดหน่อยสิ
ไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากยุ่งด้วยแม่คิดไปคนเดียวเหอะ
อืมแต่ทองคำนี่